ด้วย อันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะต้องไปดูเรื่องของงานพัสดุด้วยนะครับ แต่ว่าดูผ่านๆแล้วกันนะครับ ปุ๊บเดินเข้าไปห้องที่3งานอำนวยความเป็นธรรม งานไกล่เกลี่ยการประนีประนอมข้อพิพาทในอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอ เดี๋ยวหัวข้อนี้จะมีวิทยากรท่านต่อไปพูด ปุ๊บชั้น2อีกเหมือนกัน เดินเข้าไปห้องงานความมั่นคง หรือปลัดอำเภองานป้องกัน ห้องนี้จะทำเรื่องเกี่ยวกับชรบนะครับ เรื่องเกี่ยวกับงานยาเสพติด เรื่องเกี่ยวกับการจับกลุ่มผู้บุกรุกป่าไม้นะครับ และชั้นล่างสุดที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือทุกคนเข้าไปและจะต้องสัมผัสเลยตั้งแต่เกิดจนตายคืองานอะไรครับ
ทะเบียนราษฎร์
งานทะเบียนราษฎร์เราจะสัมผัสกับงานตรงนี้ตั้งแต่เกิดจนตายเลย แสดงว่าพอเราเกิดปุ๊บออกมาเนี่ยมีสถานะเป็นบุคคลเนี่ยเราได้สัมผัสแล้วกับภารกิจอำนาจหน้าที่ของกรมการปกครองนะครับ งานในห้องทะเบียนเนี่ยอยากให้จำนะครับผมจำของผมเองเพื่อความเข้าใจง่าย งานที่5ของงานในห้องทะเบียนเนี่ยมันจะมีอยู่3งานด้วยกันหลักๆ เวลาเราจำกฎหมายให้จำเป็น3หมวดหลัก หมวดแรกเข้าไปปุ๊บเจอเลย งานบัตรประจำตัวประชาชน ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน ก็คือพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนพ.ศ. 2526 เป็นกฎหมายหลักที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ เดินเข้าไปข้างในอีก จะเป็นงานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนบ้านต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับการแจ้งเกิด การแจ้งตาย การแจ้งย้ายที่อยู่ การแจ้งย้ายปลายทาง อยู่ในงานทะเบียนราษฎร์ และสุดท้ายที่เกี่ยวกับงานทะเบียนของกรมการปกครองก็คืองานทะเบียนทั่วไป งานทะเบียนทั่วไปมีอะไรบ้าง พินัยกรรม มูลนิธิ สมาคม นะครับ ทะเบียนเกาะ ทะเบียนสุสาน ฌาปนสถาน ทะเบียนศาลเจ้า รวมไปถึงการทะเบียนสมรสการหย่าด้วย จะรวมถึงตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยทุกคนบอกเฮ้ย งานทะเบียนทั่วไปนะครับ มันก็จะมีเรื่องเมื่อกี้ลืมพูดเรื่องเกี่ยวกับทะเบียนเกาะนะครับ ทะเบียนเกาะด้วย เกาะเกาะหนึ่งเราก็ต้องทำทะเบียนเหมือนกัน รวมถึงทะเบียนสัตว์พาหนะที่ท่านธิการพูดไปแล้วว่าเฮ้ยก็ต้องจดด้วยนะสัตว์พาหนะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างปออ้นจะพูดนะครับ ส่วนของผมเข้าหมวดแรกของงานทะเบียนของกรมการปกครองก่อนก็คือ งานบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เอาแบบสั้นๆ แล้วก็เป็นไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเราจะอาศัยพรบนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนพ.ศ. 2526 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 23 มาตรานะครับ มีผลใช้บังคับนะครับ วันที่ 21 เมษายน 2526 นะครับ และทุกวันนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่ 3 พ.ศ. 2557 มีผลใช้บังคับวันที่ 10 กรกฎาคม 2554 นะครับนี่คือกฎหมายหลักที่เราถือบัตรประชาชนอยู่ทุกวันนี้ไอ้บัตรประชาชนทุกเราทุกวันนี้มันบอกอะไรบ้าง นะครับ มันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นเอ๊ะบัตรแต่ละบัตรเนี่ยที่เราถือมามีเลข13หลักเนี่ยเรารู้ไหมว่าแต่ละหลักเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงแต่ก่อนที่ถึงตรงนั้นนะครับ ความหมายที่เราควรจะต้องจำนะครับที่ควรจะต้องรู้บัตรก็หมายความว่าบัตรตามกฎหมายนี้นะครับตามกฎหมายพรบบัตรประจำตัวประชาชน 2516 บัตรก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผู้ถือบัตรก็หมายถึงผู้มีชื่อเป็นเจ้าของบัตรนะครับอันเนี้ย คือนิยามที่ปรากฏอยู่ในพรบของ บัตรประจำตัวประชาชน 2526 นะครับผู้รักษาการนะครับตามพรบนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งมีอำนาจในการแต่งตั้งเจ้าพนักงานออกบัตรเจ้าพนักงานตรวจบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่รวมถึงออกกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมยกเว้นค่าธรรมเนียมและกำหนดเพื่อปฏิบัติการต่างๆให้เป็นไปตามพรบนี้นะครับนอกจากคำนิยามตามพรบแล้วยังมีคำนิยามหรือความหมายตามระเบียบกรมการปกครองอีกก็หมายความว่าระเบียบพรบตัวนี้เป็นตัวใหญ่เป็นตัวแม่คราวนี้กรมการปกครองเนี่ยออกระเบียบอีกตัวหนึ่งเพื่อขยายความหรือทำให้กฎหมายตัวนี้มีผลในทางปฏิบัติที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นก็คือระเบียบกรมการปกครองว่าด้วยการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน 2554 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมก็คือฉบับที่ 2 2555 ผู้รักษาการตามระเบียบนี้ก็คืออธิบดีกรมการปกครอง ดังนั้นเนี่ย บัตรประจำตัวประชาชนก็มีกฎหมายหลักๆนะครับอยู่2ตัวก็คือพรบนะครับบัตรประจำตัวประชาชน 2526 นะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นผู้รักษาการตามพรบนี้และอาศัยจากอำนาจตามพรบนี้กรมการปกครองมาออกระเบียบอีกก็คือระเบียบการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน 2554 โดยมีอธิบดีกรมการปกครองรักษาการตามระเบียบดังกล่าวนะครับฉะนั้นเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนที่เราถือเนี่ยโดยหลักๆก็จะมีกฎหมายอยู่2ตัวนี้แหละครับ นิยามหรือความหมายของระเบียบกรมการปกครองนะครับว่าด้วยการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน 2554 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 2555 ก็คือทุกวันนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติมก็คือผู้ขอมีบัตรนะครับ ผู้ขอมีบัตรหมายความว่าไงหมายความว่าผู้ขอมีบัตรขอมีบัตรใหม่หรือขอเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชน นะครับดังนั้นเนี่ยในการขอมีบัตรมันก็จะมีอยู่3ประเภทด้วยกันก็คือ 1 ผู้ขอมีบัตร 2 ขอมีบัตรใหม่และ 3 ขอเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้แบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับบัตรถ้าทุกคนเนี่ยเอาบัตรประจำตัวขึ้นบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นมาดูเนี่ย ก็จะมีรายการต่างๆที่ปรากฏอยู่ในข้อมูลที่เกี่ยวกับบัตรอย่างแรกก็คือรายการและภาพของผู้ที่ถือบัตรที่ปรากฏอยู่บนบัตร การถ่ายภาพเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดู ระเบียบภายในอีกใช่ไหมครับว่าการถ่ายภาพเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายเรื่องเกี่ยวกับทรงผมเรื่องเกี่ยวกับหน้าตาต่างๆให้ไปดูว่ามันมีข้อห้ามตรงไหนอีกวันนี้ผมจะไม่พูดแต่ว่าจะแนะนำให้ไปดูมันจะมีข้อห้ามนะครับว่าเฮ้ยมาแบบนี้มาในสภาพแบบนี้ทำบัตรได้หรือเปล่าใส่เสื้ออย่างนี้ทำบัตรได้ไหม ทรงผมอย่างนี้ทำบัตรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ไปดูมามันจะเป็นระเบียบภายในที่เป็นข้อสั่งการแล้วก็ข้อห้ามอีกนะครับ 2ก็คือข้อมูลตามที่ปรากฏในแบบบป.1บป.1ก็คือเป็นแบบที่ทางกรมการปกครองเนี่ยกำหนดขึ้นมาว่าบป.1เนี่ยคือหมายความว่าบัตรอะไรนะครับบป.1ก็คือแบบคำขอนี่เองที่เรากรอกลงไปนะครับแบบคำขอมีบัตรเรื่องการมีบัตรใหม่เรื่องการเปลี่ยนบัตรต่างๆนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยด้วยเวลาจำกัดเนี่ยผมอยากจะ เอาให้เน้นหลักๆนะครับอยาก ให้พอที่จะเข้าใจเพราะว่าอันนี้ไม่น่าจะพลาดกันอยู่แล้วนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับเลข13หลักนะครับที่เกี่ยวกับกรมการปกครองถ้าทุกคนมีบัตรประชาชนเอาขึ้นมาดูพร้อมกับผมเลยนะครับจะได้จำง่ายๆว่าเอ๊ะในเลข13หลักเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับความหมายนะครับหลักที่1เลยก็คือตัวหน้าที่ปรากฏ อันนี้คือตัวอย่างของเลข13หลัก ในบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับที่เป็นคนไทยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวหน้าเนี่ยมันเป็นประเภทที่1นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือคนที่เกิดและมีสัญชาติไทยและได้แจ้งเกิดภายในกำหนดเวลาหมายความว่าเด็กคนใดก็ตามที่เกิดตั้งแต่วันที่1มกราคม2557เป็นต้นไปอันเป็นวันเริ่มแรกที่กรมการปกครองประกาศให้ประชาชนทุกคนต้องมีเลขประจำตัว13หลักนะครับเมื่อพ่อแม่หรือผู้ปกครองไปแจ้งเกิดภายในกำหนดเวลานะครับก็จะต้องได้เลข1ถูกไหมครับแต่คราวนี้เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเลข1อาจจะเป็นเลข2นะครับ อาจจะเป็นเลข2อีก เลข2หมายความว่าไงนะครับเลข2ก็คือคนที่เกิดและมีสัญชาติไทยได้แจ้งเกิดเกินกำหนดเวลาหมายความว่าคนเด็กคนใดก็ตามที่เกิดตั้งแต่วันที่1มกราคม2557เป็นต้นไปนะครับแล้วผู้ปกครองลืมหรือติดธุระไม่สามารถไปแจ้งเกิดที่อำเภอหรือเขตได้ภายใน15วันก็คือเวลาแจ้งเกิดเราต้องแจ้งภายใน15วันถูกไหมครับก็จะได้เลข2นำหน้าขึ้นมาตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข2นะครับแต่ว่าถ้าแจ้งเกิดภายในกำหนดก็จะเป็นเลข1นะครับประเภทที่3อันนี้ผมพูดถึงหลักแรกก่อนนะครับหลักแรกก็คือที่วงกลมไว้นะครับคนประเภทที่3ก็คือคนที่มีเลข3นำหน้าก็คือคนไทยและคนต่างด้าวที่มีใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวและมีชื่อในทะเบียนบ้านในสมัยเริ่มแรกคือตั้งแต่ก่อนวันที่31พฤษภาคม2557อาจจะต้องจำเรื่องของวันที่นิดหนึ่งแล้วกันนะครับหมายความว่าบุคคลใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวที่มีใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวและมีชื่อในทะเบียนบ้านณที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทยมาตั้งแต่ก่อนวันที่31พฤษภาคม2527คนนั้นถือว่าเป็นบุคคลประเภทที่3แล้วก็จะมีเลข3นำหน้านะครับบางคนเป็นเลข4เลข4หมายความว่าไงนะครับเลข4ก็คือคนไทยและคนต่างด้าวที่มีใบสำคัญคนต่างด้าวแต่แจ้งย้ายโดยที่ยังไม่มีเลขประจำตัวประชาชนในสมัยเริ่มแรกนะครับก็คือคนไทยหรือคนต่างด้าวที่มีใบสำคัญคนต่างด้าวอาจจะเป็นบุคคลประเภทที่3นะครับแต่ยังไม่ทันได้เลขประจำตัวก็ขอย้ายบ้านไปเขตหรืออำเภออื่นก่อนช่วงที่31พฤษภาคม2557ข้างหน้าก็จะเป็นเลข4เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในกฎหมายอีกทีแล้วกันนะครับ คนบุคคลประเภทที่5ก็คือคนไทยที่ได้รับอนุมัติให้เพิ่มชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านในกรณีตกสำรวจ นะครับก็คือจะได้เลข5เลข6ก็คือคนที่เข้าเมืองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและผู้ที่เข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายแต่อยู่ในลักษณะชั่วคราวอันนี้ก็จะได้เลข6นะครับประเภทที่7ก็คือลูกของคนประเภทที่6ก็จะได้หมายเลข7ประเภทที่8นะครับประเภทที่8ก็คือคนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับคือได้รับใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวหรือได้รับการแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยและคนที่ได้รับการให้สัญชาติไทยตั้งแต่หลังวันที่31พฤษภาคม2557เป็นต้นไปจนถึงปัจจุบัน นะครับก็จะได้เลข8ดังนั้นเนี่ย1ถึง8จะเป็น ประชาชนทั่วไปที่จะมีโอกาสได้แต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วมันมีเลข9ด้วย เลข9คืออะไรนะครับคือพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงและเครือญาติสนิทที่ใกล้ราชวงศ์มากที่สุดคือตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าเป็นต้นไปตัวแรกเลขก็จะขึ้นต้นด้วยเลข9นะครับอย่างที่เคยมีการ แชร์กัน เคยเห็นไหมครับบัตรประจำตัวประชาชนของสมเด็จพระเทพนะครับก็จะขึ้นด้วยเลข9นั่นก็คือตัวอย่างของบัตรประจำตัวประชาชนที่ขึ้นด้วยเลข9นะครับอ่ะว่าด้วยต่อไปเลยนะครับก็คือ หลักที่2ถึงหลักที่5ตัวอย่างก็คือ8601คืออะไรดูในบัตรของแต่ละท่านนะครับก็คือรหัสของสำนักทะเบียน หรืออำเภอที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านขณะที่ให้เลขนะครับ ก็คือเป็น กล่าวโดยลงตรงๆก็คือรหัสของสำนักทะเบียนอำเภอนั่นเองนะครับ ไปต่อเลยครับตัวเลขหลักที่6ถึงหลักที่10ครับ00018นะครับก็คือหมายถึงกลุ่มของบุคคลแต่ละประเภทตามหลักแรกซึ่งทางสำนักทะเบียนในแต่ละแห่งก็จะจัดกลุ่มเรียงไปตามลำดับนะครับหรือหากเป็นเด็กเกิดใหม่ในปัจจุบันเลขดังกล่าวก็จะหมายถึงเล่มที่ของสูติบัตรก็คือหมายความว่า เป็นลำดับของกลุ่มของบุคคลแต่ละประเภทนั่นเองสมมุติว่าผมประเภทที่1ถูกไหมครับก็00018ก็จะเป็นลำดับของประเภทที่1ในสำนักทะเบียนอำเภอนั้นนะครับ ต่อไปเลยครับก็คือเลขที่11ถึง12ก็คือ99 99ก่อนนะครับเพราะว่าเลขนี้มันเป็นตอง9 3ตัว หมายถึงลำดับที่ของบุคคลในแต่ละกลุ่มประเภทการจัดลำดับว่าเป็นคนที่เท่าไหร่ในกลุ่ม ของบุคคลนั้นๆก็หมายความว่า99เนี่ยสมมติผมเป็นคนลำดับที่19นะครับในประเภท บุคคลประเภทที่1ของสำนักทะเบียน8601ผมก็จะได้เลขลำดับ99มาอันนี้คือความหมายของมันและตัวสุดท้ายก็คือ9คือตัว13นะครับก็คือเป็นเลขในการตรวจสอบของสำนักทะเบียนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเลขประจำตัวประชาชนนะครับ13หลักก็ไปดูมาแล้วกันนะครับ ส่วน หลักๆนะครับของบัตรประจำตัวประชาชนมันก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับความผิดต่างๆเนี่ยก็ไปดูผ่านๆแล้วกันนะครับแล้วก็สำนักทะเบียนต่างๆนะครับตั้งแต่สำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนจังหวัดสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับใครเป็นนายทะเบียนนะครับสำนักทะเบียนอำเภอก็ต้องเป็นนายอำเภออยู่แล้วสำนักทะเบียนจังหวัดก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสำนักทะเบียนท้องถิ่นนั้นๆก็ต้องไปดูนะครับไม่ใช่อย่างเทศบาลนี่ไม่ใช่นายกเทศมนตรีนะครับนายทะเบียนท้องถิ่นเป็นปลัดเทศบาลนะครับให้ไปดูกว้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จริงๆอ่ะบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมันก็มีข้อที่ต้องจำนะครับแต่ว่าถ้าเราจำมากเราก็จะเบลอก็จะสับสนไปนะครับก็อยากจะแนะนำอีกนิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนก็คือว่า พยายามเอาบัตรขึ้นมานะครับเวลาอ่านเนี่ยแล้วเราก็ค่อยเทียบไปเทียบไปมันจะทำให้เราจำง่ายขึ้นนะครับเวลาเราเข้าสอบเฮ้ยเวลาแสดงตัวบัตรประชาชนอาจจะได้สักข้อหนึ่งก็ได้บัตรประจำตัวประชาชนสิบจบข้อเดียวนะครับไม่น่าจะมากกว่านี้ข้อ2ข้อนะครับบางทีอาจจะเป็นแต้มก็ได้นะครับเวลาเราแสดงตนเพราะอาจจะเป็นจังหวะนั้นพอดีนะครับคราวนี้ผมก็จบเรื่องบัตรประจำตัวประชาชนละเดี๋ยวจะให้ปออ้นว่าด้วยเรื่องของทะเบียนราษฎร์กับทะเบียนทั่วไปแต่ผมอยากจะพูดนิดนึงเรื่องของเครื่องหมายราชการของกรมการปกครองที่ถูกต้องนะครับตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเครื่องหมายราชการของกรมการปกครองที่ถูกต้องคืออะไร ทุกคนเข้าใจว่ากรมการปกครองเครื่องหมายคืออะไรครับ ราชสีห์ใช่ไหมครับจริงๆเครื่องหมายกรมการปกครองที่ถูกต้องคือตรานี้ครับ คือตรานี้นะครับที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา บางคนเข้าใจว่าสิงห์ ตัวเดียว แล้วก็อยู่ในวงกลมนะครับ อันนี้ คือเครื่องหมายที่ถูกต้องนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย เครื่องหมายราชการของกรมการปกครองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการนำไปใช้ เยอะแยะอยู่พอสมควรนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย ดูเครื่องหมายนี้ไว้นะครับจำไว้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คือเครื่องหมายกรมการปกครองเนี่ยนะครับเป็นรูปราชสีห์อยู่บนโขดหินนะครับหันหน้า แค่นี้แล้วกันดูไว้แล้วก็เข้าไปค้นนะครับเข้าไปใน Google ผมแนะนำเลยเครื่องหมายราชการกรมการปกครองแล้วเคาะราชกิจจานุเบกษาจะขึ้นตัวนี้มานะครับรู้ไว้ก็ดีนะครับเพราะว่า ไม่เคยออกหรอกแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมีการเอาไปใช้กันที่ผิดแล้วก็ มีแนวทางปฏิบัติเพิ่มเข้ามานะครับดีไม่ดีอาจจะ ออกรอบนี้ก็ได้เป็นหนึ่งแต้มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นราชสีห์ที่อยู่บนโขดหินแล้วมีต้นไม้นั่นหมายความว่าไงราชสีห์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ ของผู้นำนะครับมีลักษณะสง่างามผ่าเผยก็คือเป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือลักษณะของผู้นำและราชสีห์ก็คือมีคุณธรรมนะครับเป็นลักษณะของนักปกครอง ก้าวไปในป่าใหญ่ก็คือภายใต้ต้นไม้อยู่ในโขดหินและราชสีห์ก็คือ กินได้หมดแล้วก็ไม่เลือกที่กินนะครับไม่รู้จักสะสมอาหารและยอมตายแม้กระทั่งชีวิตอันนี้คือลักษณะของ นักปกครองที่ดีก็คือเป็นตราราชกิจจานุเบกษาที่ใช้อย่างเป็นทางการเอาสิ่งไปใช้ตัวเดียวแล้วเขียนข้างล่างว่ากรมการปกครองเนี่ยยังไม่ใช่อันนี้คือเครื่องหมายราชการของกรมการปกครองที่ถูกต้อง นะครับอันนี้ลองไปดูนะครับผู้ดูไว้เป็นผ่านๆแล้วกันแต่ถ้าออกรอบนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็ฝากทุกคนนะครับ ปลัดอำเภอนะครับไม่ได้ชีวิตไม่ได้สวยหรูเหมือนกับที่เราเห็นในละครนะครับปลัดอำเภองานเยอะตอนนี้นะครับ รับภารกิจหนักจากรัฐบาลคสช.และกระทรวงมหาดไทย นะครับวัสดุอุปกรณ์ 4M ต่างๆเราก็ เหลือน้อยหรือก็มีก็คือชำรุดทรุดโทรมไปนะครับก็อยากจะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่ได้รับการบรรจุเป็นปลัดอำเภอในปีนี้นะครับโดยเฉพาะ ลูกศิษย์ของรามคำแหงของพ่อขุนต่างๆนะครับได้รับบรรจุเข้าไปเป็นปลัดอำเภอแล้วเนี่ยปีงบประมาณนี้ก็ไปตั้งใจทำงานนะครับยังมีภารกิจหลักยังมีชาวบ้านที่รอรับการช่วยเหลือจากเราอยู่เยอะนะครับเหมือนกับเครื่องหมายราชการก็คือราชสีห์ที่ชาวบ้านเขารอให้เราช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขอยู่นะครับก็ เวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวพออ้น จะพูดเรื่องเกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎร์แล้วก็ทะเบียนทั่วไปสำหรับวันนี้ผมก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ